ครับกลาบสุเบกี่สามครับกัรก 3, บรายการ M Love C รายการสำหรับคนรักคมถึงรักความเร็วเพราะวันนี้เนี่ยจะมาขับโก้คัเดี๋ยคุณโต้เซาไซไว้หรือ Side, เปล่าเนี่ยไห <c oughs> ว้หรือเปล่าไวหรือเปล่าไหวก็ต้องไวแล้วฮะเอาแล้วฮะจริงจริงดูดูดูแล้วมันดูมันจริงจังกว่าที่คิดไปตอนแรกดูแบบเด็กๆเราขับกันตามแบบยูนเวิร์คใช่ไหมอันนี้ดูแบบเอาจริงอะเอาจริงพี่ไม่กลัวแล้วงานวัดหัวทองพี่เสียรถบัมบอกเลยพี่ชนทุกคันโอเคงานนี้จะปานมากเดี๋ยวนี้ดูกันนะฮะ พร้อมเลยวแม่เดี๋ยวเราเดินไปหา <ผม S 1> พี่โตนะครับเขาเซ็ตรถไวรอเราแล้วครับไปเอาจารย์ครับเราสองคนพร้อมแล้วครับก่อนลงนี้ต้องยังไงก่อนฮะถ้าถ้าเป็นนักกีฬาที่ดีก็หมุนคอวอร์มอัพหมุนแขนนิดหน่อยเพราะไม่งั้นลงไปเดี๋ยวมีไหลยึดมือเกร็งแล้วก็ที่เหลือก็ ถ้าไม่มีใครเลยถ้ามีถ้ารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติกับรถมันเลี้ยวไม่ได้มันเบรกไม่อยู่ขับเข้ามาในพิษพร้อมไหมโอเคครับโอเคลุยลุยสามสองหนึ่งไป ใจร้อนใจร้อนอใจร้อนใจร้อนอนี่ประสบการณ์เยอะกว่าแต่เขาเนี่ยแต่ว่าว่าขับรถแข่งมันมความนิ่งมันได้เปรียบความนิ่งมันได้เปรียบ <c oughs> ใจร้อนมันได้บางช็อตแต่ว่ามันไม่ได้ทุก มันไม่ได้ตลอดไงขอบคุณวันนี้ขอบคุณพี่โตมากเลยนะครับขอบคุณครับอบาุแล้วครับอยากมาสนามนี้ไงครับพี่โตฝากคุณผู้ชมหน่อยฮะเออก็มาทางถนนพหลโยธินนะครับอยู่ระหว่างซอยพหลโยธิน22กับ24งถึบครับอยู่ติดกับกองป่าเข้ามาติดต่อได้ในที่ Cutting Academy ผู้หญิงเนี่ยที่ขับรถไม่เป็นนะมาเริ่มมืนฐานจากโกคาร์ทก่อนก็ได้ถูกต้องฮะลองมาได้ติดต่อครับวันนี้ขอบคุณพี่โตมากเลยครับครับสวัคดีครับ ไงบ้างเลยไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่จะสบายมากขี่ไปสิบรอบก็ได้เหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยทั้งคู่นะฮะแต่ใครว่าสิบยัทีไม่เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยโอ้โหกำขึ้นเลยมึงแล้วมันต้องเยอะตลอดนะครับสนุกครับมันๆสนุกอย่าให้ เชิญชวนนะใกล้ๆด้วยขับมานิดเดียวใกล้ๆชินทันลาดพราวเมเจอร์ลาเชียลทินนะขับมาแป๊บเดียวให้ต้องฝากผลงานนะครับ southside puget ครับผมก็เดี๋ยวอัลบั้มใหม่นะฮะสิ้นปีนี้คงได้ฟังกันแล้วก็เดี๋ยวมีซิงเกิลนะครับจาก compilation 4 titanium ครับคือทั้งค่ายเลยรวมออกมาแล้วก็ southside เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่มีนับดอกด้วยไหมสนุปดอกนั้นเป็น compilation 3 4ออกแล้วนี่4จอกแล้ว3กระไรหมดเลย4ไรแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนทำอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวอัลบั้มอัลบั้มเต็มสิ้นปีก็คง เพลงที่เราไปทําให้หนังเรื่องมันเปลี่ยวมากนะครับชื่อเพลงว่า paranoid นะโหลดได้ไงครับ paranoid ก็ดอกจันหนึ่งถึงสามแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับทางค่ายไทเทเนียมเลยหรือว่าเว็บไซต์ฝากเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับด้วยเว็บ titanium bizet นะอันนี้อัปเดตข่าวสารทุกอย่างครับผมติดตามก็ได้วันนี้ขอบคุณโตมากครับโต้ครับพี่ทนะครับขอบคุณครับเอาละครับอย่าลืมขอบคุณด้วยสานที่ของเรานะครับ motor sport land นะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพลรัฐาที่บอกไปที่นี่ก็มากันได้ใครอยากขับโกคาร์ดมีตั้งแต่สอนยันโปรยันแข่งเลยนะฮะที่นี่มากันได้แล้วติดตามรายการด้วยครับสำหรับรายการ M Love C ทางช่อง M Channel ครับช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด24ชั่วโมง you know you know man you know you know what that mean นะครับโอเควันนี้เราลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับส see you ชิคกี้ด้าชิคกี้ด้าสนุกสนุกมากเลยต้องฮิ้วปีกอะไรอย่างเงี้ย ติดติดเป้าติดเป้าเราไปเล่นถำยากเหมือนเดินแล้วก็ก็จะตะเวนกวาดร้านก๋วยเตี๋ยวหมดละครบละแล้วก็แล้วก็ชอบกินซูชิร้านเลยซูชิตรงไหนสุดยอดฮะรายการนี้สุดยอดจริง